เกินไปไหมนี่ เฮ้ย ตึงโป๊ะเลย รายงานทุกคน โอ้โห แม่งบิน เกินไป โอ้โห เลย แล้วยิงแบบไม่ต้องเล็ง โอ้โห โอ้โห เกิน โปร เอาแล้ว ว่าแล้ว โอ้โห ตายหมดเลย น่าจะใช่ โอ้โห มันยิงสิบห้าหัว โอ้โห คนดู แม่งโปรมา เกินไปไหมนี่น้องชาย สิบห้าหัว เดี๋ยวขอกดรายงานก่อน โอ้โห สับปืนเป็นกระจุยเลย โอ้โห ขอรายงานก่อน โอ้โห แม่งยิงได้ไง โอ้โห คนดู มา มาโถมหน่อย มาโถมโปรหน่อยนี่ โอ้โห เกิน เซ็งเลย นี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องชาย มาก็มาเกรียนเนาะโปร โปร โปรครับน้องชาย โอ้โห แล้วบิน โอ้โห เกินไป โอ้โห จี เอ็ม ทำไมไม่แบนบ้างครับผม โอ้โห เลย แล้วยิงแบบไม่ต้องเล็ง โอ้โห โอ้โห เกิน เกินพ่อหนุ่มเกิน โอ้โห เกินไปไหมนี่ เกินไปไหมนี่ เฮ้ย ตึงโป๊ะเลย โอ้โห ขอด่าเลยแล้วกันนะ ขอด่าหน่อย ขอด่าหน่อย
ไอ้หน้าหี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 
เอ้ย เล่นดีๆไม่ชอบเหรอ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก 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 ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
เออ เล่นดีๆไม่เป็น
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
เออ เก็บยี่สิบสองคิว เกินไป โอ้โห รายงานทุกคน โอ้โห แม่งบิน เกินไป ผม ผมเวลเจ็ดเล่นได้ไหม ไม่ใช่โปร โอ้โห เกินไปเล่น กดรายงานให้หน่อยน้องชาย โอ้โห
ไอ้สัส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  ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
หมดอารมณ์เออ โปรกาก มันเล่นได้แต่โปรแหละ มันไม่มีปัญญาเล่นหรอกพวกนี้เนี่ยโอ้โห
Killing spree.